น้อง เป็นจังได๋ เอ้า โอ้ ใหญ่มันเนาะ นี่ พี่น้องเห็นบ่ ยาว ยาว ยาวพี่น้อง ยาวไอ้เบิร์น 2 เมตรไหนเลย แปดเลยยาว 2 เมตรไหนเลย แปดได้เลย เดี๋ยวตะรูแจ้งเลย ไปตะรูเอ็น ใส่ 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 เบิ่งก่อน เฮ็ดตางอนบ่
กำซี กำซี
นี่ ปอดพี่น้อง เอ้า นี่
ตะเกียแล้วหน่วยหนึ่งนี่พี่น้องเอ้ย นี่ตะเกียแล้วนี่
<laughs> ตะเกียเจอแม่บิด คัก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  เบิ่งอีก ลุ้นลุ้น เอ้ย ได้เรื่องแท้ๆ
พี่น้องนี่
นี่ บ่มีปุ๋ยเนาะนี่เนาะ ปลูกธรรมชาติเนาะ <laughs> ได้ใจเลย เอ้า นี่ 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 ลองเบิ่ง ลำใหญ่ๆ นี่ จังได๋ตัวนี้ เอา เอา เฮ็ด เฮ็ด ปอด นี่ เต็มคาราเบลพี่น้อง ปีนี้รวยทางลัดพี่น้องเอ้ย เฮ็ด
รวยทางกก
นี่
เขารวยทางกก
นี่ นี่ ใหญ่ๆ นี่ ลำใหญ่ๆ นี่
อันนี้ก็ตางอนพี่น้อง ตางอน ตาโล นี่ ตาโลพี่น้อง
เอ้า
พี่น้อง พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง พี่น้อง
เออ เห็นบ่ แซมอายเนี่ยนะ กระไดไกลงองบุญลูยิงทะเลในเรือพวกตัวลุลู นี่ มันต้นยังเป็นกระดักกระดอแท้บ่ นี่ เห็นบ่
เขาฮู้วิธีปลูก
โอ้ยเนาะ
คอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง คอมเมนต์มา คอมเมนต์
ไผอยากได้มันงามๆ เนาะ ลำงามๆ นี่ จับจองได้เนาะพี่น้องเนาะ ได้ที่บ้านอาดอนเด้อพี่น้อง เมืองเซโปน แขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย นี่ เอาเฮ็ด เฮ็ด นี่ เบิ่ง
กำซีนี่พี่น้อง กำซีนี่เบิ่งหั่น หัวบ่ใหญ่แต่มันดกพี่น้องหัวบ่ใหญ่แต่ดก
นี่ ปาด เต็ม เต็ม สะใจอีหลี สุดยอดอีหลี เอ้า
เบิ่งตัวนี้อีกพี่น้อง
เบิ่ง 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 เบิ่งตัวนี้ ลุ้นอีก
นี่แบบกกมันใหญ่หน่อยนึง
ลองเบิ่งมันสิเป็นส่ำใดตัวนี้
บ่ฮู้ว่ามันสิกกหรือบ่กก
เออ เอา เฮ็ดบาดนี้ เอ้า ขึ้นบ่ ขึ้นบ่ ขึ้น ขึ้นบ่ ขึ้นบ่ เอ้า ขึ้นบ่ โอ้ ขึ้น ขึ้น ขึ้นพี่น้องเนาะ ปาดนี่โตพี่น้องเอ้ย นี่ มีแต่ฮากพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังได๋ตัวนี้นะ นี่ เอาอีกนี่ นี่ ปาด ยาวขาดลาดพี่น้องเอ้ย แต่ชายแดนจนฮอดบ้านดงพี่น้อง ความยาวนี่ ของแท้ ของแท้ โอ้ สะใจอีหลี เฮ็ด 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 เฮ็ดเด้อ เฮ็ดเด้อ สอดแจ้งเด้อมื้อนี้เด้อ
ดาวไปตอนนี้ ไปตอนนี้
อยู่ไหน เอามีดอยู่ไหนล่ะ
โอ้ย มีแต่กล้วย
โอ้ย มีดอยู่ไหนล่ะ
คนเบอร์ละหมอนี่เบอร์ละ เบิ่ง เบิ่งหมอ
ให้เบอร์ มันนี่เบอร์บ่
เบอร์ละ เบอร์ละ เห็นบ่ เมาแฮงเลย อย่าได้
มันหา
เอา เบิ่งตามันนี่ เอา เอา
เอา เป็นปลา
เบิ่งมันกินกล้วย เอา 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 มันเว้าหยัง คนย่านตำรวจ เอา บอกเลย คนย่านตำรวจนะ
เยอะจ้ะ ไปหมดตลาดเยอะเด้อ อันนี้อันไหน
ก็จะไปเดินมาด้วยกระตือน
เอา เอา เฮ้ย เอา
กินให้อิ่มนะ
นี่เด้คนซื้อเด้ กินแล้วก็ก้นมันต่อพี่น้อง
คนกินเงิน
เอา ยัง
วันนี้คนกินเงินบ่กินข้าว
เอา เอา
เขาบ่ได้กินข้าวเด้นี่ กินกล้วย เอา กินกล้วย บ่ได้กินข้าวไป
อยากเห็นกล้วยก็บ่กิน กินเงินก็พอ
อิ่มเลย กินเงิน
เอามาเงินฉันยังขี้เมื่อเลย
มันยังบ่ทันกินข้าว แม่นว่ายังบ่ทันกินเงิน
กินเงิน กินเงิน น้อยกินเงิน มันก็เลยบ่จ่อย มันก็เลยบ่ใหญ่บ่สูง มันกินแต่เงิน
ได้ 18 มัน
18 ล้าน 3 แสน มันตัดกู 700 กิโล แหม มันนี่
เออ พี่น้องเนาะ เติมอีกแล้วเนาะ มื้อนี้เนาะ ปาด จักโตพี่น้อง ปาด
นี่
ห้าโตเนาะ อันนี้มันยังอันนี้ โอ้ย อันนี้คนบ่เต็ม 50 อันนี้คนเต็ม 250 ร้อนคักแล้วหมอนี่สู ร้อนคักๆ แล้วบักนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังใดนี่ สอดแจ้งอีกแล้วมื้อนี้ กูละงึดแล้วมื้อนี้ ร้อนกับร้อนเบิ่ง อ้าว ต่อยกีตาร์อยู่สวนมันต้นอีกนี่ มันต้นก็บ่ได้ก้นซ้ำจักหน่อยนี่ เฮ้ย บ่ได้ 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 จังหวะนี้ อ้าว อ้าว มันเฮ็ดแล้ว มันเฮ็ดแล้วพี่น้อง อ้าว สโลว์ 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 เหล็กงัดบัดนี้พี่น้อง อ้าว เฮ็ด เฮ็ด นี่พี่น้องเอ้ย เอ้ย เอาเฮ็ด โอ้ย คักอีหลี โอ้ มันก็หัวใหญ่อีกเนาะ นี่พี่น้อง ป๊าด ของแท้ ของแท้พี่น้อง เออ มึงเฮ็ด เอ้า ป๊าด มันก็มีแต่หัวใหญ่พี่น้อง เอ้า คนก้นนี่ก็สอดแจ้งแล้วมื้อนี้พี่น้อง หลอนแล้วพี่น้อง เอ้า มึงเฮ็ด เอ้า งูสิกัดตีนมึงจักหน่อย เอ้า ไฟฉายก็อยากเบิดเลยพี่น้อง คักอีหลี นี่เห็นบ่พี่น้อง หลอนหมดแล้ว หมดแล้วนี่ หลอนหมดคู่คนเลยนี่ ก้นมันกลางคืนนี่พี่น้องเอ้ย นี่ มีแต่พวกหลอนหมดนี่ สภาพ สภาพพี่น้อง โอ้ย <laughs> กูยอมแล้วชูนี่ เฮ็ดอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย นี่ หลอนอีกแล้วนี่ บ่มีฮอดไฟฉายนี่ อันนี้หลอนม้าแดงเนาะ อันนี้ M150 พี่น้อง นี่ 250 พี่น้อง โอ้ย 250 เป็นจังได๋ นี่ เห็นบ่พี่น้อง
นี่ 250 คน 50 50 ผู้อันนั้นเฮ็ดคลิปตัวนี้เด้
อ นี่ เห็นบ่
ผู้นี้
หลอน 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 หลอนพี่น้อง อ้าว เห็นบ่พี่น้องนี่ ปู้ สายตาก็แดงเลยพี่น้อง
นี่ละคน 50
พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังได๋ ป๊าด พี่น้อง หัวใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องเอ้ย นี่ เอา เอา นี่ ป๊าด เต็มคาราเบลพี่น้อง โอ้ย เจ้าของมันเนาะนี่เนาะ โอ้ย พี่น้อง ป๊าด เบิ่งพี่น้อง นี่ นี่ สะใจอีหลีพี่น้อง บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้นี่ คันใส่ปุ๋ยหมดบ้านก็ก้นบ่แพ้ดอกพี่น้อง คัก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  สอดแจ้งพี่น้องเอ้ย หลอนหมดพี่น้อง ก้นมันกลางคืนนี่ สภาพเนาะพี่น้อง
ไปตีนไปบ่หั้น ล้านเก้า ล้านเก้าตลอดเนาะ
โอ้ย สอดแจ้ง สอดแจ้งอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่เนาะ รถนี่เนาะ ถืกเมียบังคับบ่ บ่ เมียบอก ห่วย ฝรั่งย่านเมีย
ของแท้พี่น้องเอ้ย
นี่แหละ
ยาว 2 เมตร
มัน
ตระกูลมัน
ยาวขาดลาด
สอนวิธีปลูก
เต็มกระเป๋า เต็มกระเป๋าพี่น้อง ปีนี้
สอนนี่
รวยทางลัดพี่น้องเอ้ย ปีนี้ ทั้งรวยทั้งหลอนปีนี้พี่น้อง มื้อนี้ก็สอดแจ้งพี่น้องเอ้ย
สอดแจ้งคู่มื้อนะ จะบ่ได้เงิน
บ่จัก 150 บ่จัก 50 บ่จักม้าแดงมื้อนี้พี่น้อง จวด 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 บ่มีไฟฉายก็ก้นมันเสยพี่น้องเอ้ย เหลือเชื่อ เหลือเชื่อ
บ่ได้ก้น
เอ้า พวกนั้นว่าร้อนแท้ๆ แล้วพวกนั้น เอ้า กูเฮ็ดโลดมื้อนี้